สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ วันนี้เติ้ลขวัญก็ อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถไถ แอล สามสิบหก เจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการเปลี่ยน แผ่นโรตารี่นะคะ แผ่นที่เราซื้อมาใช้นานแล้วนะ เกิดการสึกหรอนะคะ แล้วทำให้ปั่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่นะคะ ก็ใช้งานมาประมาณ เจ็ดปีได้แล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเติ้ลขวัญใช้งบในการเปลี่ยนแผ่น ปั่นโรตารี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วใช้เวลาในการเปลี่ยน แผ่นในครั้งนี้เท่าไหร่แล้ว ต้องใช้สมาชิกในบ้านกี่คนนะคะ แล้วมีกี่คนนะคะที่มาช่วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมา ดูการเปลี่ยนโรตารี่นะคะ โรตารี่ของเติ้ลขวัญมันสึกแล้วค่ะ ก็เลย วันนี้จะทำการเปลี่ยนใหม่นะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ต้องเอาไม้ล็อกแบบนี้นะคะ วันนี้ให้ลูกชายมาช่วยถอนนะคะ วันนี้ ว่ายังไม่ปิดเทอมตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเทอมค่ะ เรียนออนไลน์ วันนี้เรียนออนไลน์ก็เลยให้มาช่วยแม่ก่อนนะคะ ก็ไล่ถอดทีละ ทีละเล่มทีละเล่มนะคะเพื่อนๆเนี่ย อุปกรณ์ในการถอดก็มีคีมล็อก คีมล็อก
สเลยคิมล็อก
คีมล็อกกับอะไรนะ
คิมล็อกแม่บอกอย่างนี้
อ้าวเขาเรียกอะไร
เจบอก
กุญแจบล็อกไม่ใช่คีมล็อก
โอ้คิมล็อก นี่
อันนี้ก็เรียกคีมล็อกนะคะเพื่อนพูดผิดอันนั้นกุญแจบล็อกนะคะ กุญแจบล็อกแล้วก็ถอดไปทีละเล่มนะคะ นี่ค่ะค่อยๆถอดไปนะคะ ใช้กุญแจบล็อกล็อกไว้นะคะ อันนี้ใช้ กุญแจบล็อกเบอร์อะไร
สิบเก้า
กุญแจบล็อกเบอร์สิบเก้านะคะเพื่อนๆก็ถอดไปเรื่อยๆนะคะ ถอดจนครบทุกเล่มนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้ปล่อยให้ลูกชายเขาถอดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเขาใส่นะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถไถนะคะได้ถอดเปลี่ยนแบบนี้ไหมคะหรือเอาไปให้ร้านเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆ เติ้ลขวัญจะเปลี่ยนเองนะคะอุปกรณ์ที่ใช้มันก็จะมี กุญแจบล็อกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะคนหนึ่ง ลูกชายก็ถอดนะคะแล้วทีนี้ก็ให้พ่อคนใส่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถอดไป ไปได้สองสองสองอะไรนะ สองล็อกบอก สองอะไร
สองพวงมั้ง
<laughs> ตอนนี้ก็ถอดไปได้ อืม พวงก็เรียกอะไรเรียกพวงไหม
แถวมั่ง
เออได้ได้
แถว
ถอดได้แถวหนึ่งแล้วนะคะพอดี ทีนี้ไปซื้อมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาแล้วนะคะซื้อยกลังมาเลยค่ะยกลังแบบนี้มาเลยค่ะเนี่ย ซื้อมาสองลัง อันนั้นมันตัวอย่างหรือยังไงสองลังก็ยังไม่ได้แกะเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมันมีอยู่แปดตัวไง แต่เขาซื้อเยอะ
อ๋อ
เขาก็ลดให้
อ๋อ
เหลือตัวละหกสิบห้าบาท
ลังหนึ่งมันมีกี่ตัว
ลังหนึ่งยี่สิบตัว
อ๋อ
โอ้ยขัดที่ลูก
หึ
ขาเหยียบก็ได้ อันนั้นไปยังไง
ไม่เอาไม้ล็อกบ่
เออขัดแค่นั้นอ่ะ
ตอนนี้เป็นไรบ่
มันไม่หัก
อันนี้เออ อะไรไม่หัก
เหล็ก
เล็กตัวไหนหัก
มันไม่หักหรอกแม่ แต่มันจะนั้น
เบี้ยว
มันไม่เบี้ยวไอตัวข้างใน
แล้วมันจะเป็นไร
นี่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรบ่
ของอันนี้แพง
อืม หลัง
ถ้าเองใส่ไม่ถึงอะไรก็เสีย อะไรถอดทำไมไม่หมุนก็แก๊กก็แก๊กไปเลย
ฝั่งนี้มันยาก
ข้างในก็หมุนได้นะ
นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะถอนนะคะจะช่วยกัน ช่วยกันคนละข้างนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็ไปไปซื้อมาแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะใส่นะคะ อันนี้ก็จะใส่น้ำมันหล่อลื่นนิดนึงนะคะ ใช่ไหม ใส่น้ำมันหล่อลื่นให้มันลื่นใช่ไหม
อะไรให้มันลื่น
ที่เป็นน้ำมันน้ำมัน
เกลียว
เกลียว
น็อตมันสนิมมันจับ
น็อตสนิมมันจับเขาก็เลยใส่เกลียว ใช่
ใส่เกลียว
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันนะคะ
ตรงน็อตให้มันหมุนง่ายหน่อย
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันตรงน็อตให้มันหมุนง่ายหน่อยนะคะเพื่อนๆการหล่อลื่นสนิมมันกัดนะคะ
เพื่อการหล่อลื่น สนิมมันกิน ถ้าหมุนฝืดมากมันทำให้เสียน็อต
อืมถ้าหมุนฝืดมากมันจะทำให้เสียน็อตนะคะ ช่างบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ใส่สลับไปสลับมานะคะเพื่อนๆ
ใส่แบบเดียวแบบ แบบของเขานั่นแหละ
ก็ใส่ตามแบบของเขานั่นแหละค่ะแต่เติ้ลขวัญบอกว่าใส่สลับไปสลับมาเหมือนของเขานั่นเลยค่ะ
โอ้ จะจะให้ใส่แบบไหนตูไม่ใส่สลับไปสลับมา
อะไร ใส่เป็นแ
จะใส่แบบใหม่ได้ไง
โอ้
นี่ค่ะแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรยากยุ่งยากวุ่นวายนะคะ
ใช้เวลา
แต่ว่ามันใช้เวลานิดนึง
ไม่นิดนึงหรอก
ถ้าไปจ้างเขา
วันหนึ่งนู่นแหละ
ก็วันหนึ่งนั่นแหละ ถ้าไปจ้างเขาก็ เป็นพันไหม ใครเคยจ้างมั่ง
ไม่รู้
มีเพื่อนๆคนไหนที่มีรถไถแล้วเปลี่ยนโรตารี่นี้ไปจ้างเขาเปลี่ยนบ้างมีไหมคะ ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่า ถ้าไปจ้างเขาเนี่ยต้องใช้ เขาคิดค่าแรงเท่าไหร่ คิดค่าแรงเท่าไหร่คะ แต่นี่เราไปซื้อแค่ตัว แผ่นโรตารี่มานะคะแผ่นในข้างล่างนะคะ เรียกแผ่นใบมีดเหรอ
เออ
แผ่นแผ่นใบมีดมานะคะซื้อมาทั้งหมดสองลังนะ สองลังกว่าเนาะ
สามพัน
สามพันสามพันเท่าไหร่
สามพันสองร้อย เอ้ย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตกเฉลี่ยแล้วก็ตกแผ่นละหกสิบห้าบาทนะคะกล่องหนึ่งมียี่สิบกล่องหนึ่งมียี่สิบตัวนะคะยี่สิบอัน นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดที่จะเปลี่ยนโรตารี่ก็ลองไปดูนะคะตอนนี้ก็กำลังเร่งมือเปลี่ยนอยู่นะคะใส่ ใส่ใบมีดอยู่นะคะเพื่อนๆนี่
สี่ชั่วโมง
เปลี่ยนตั้งแต่สิบโมงสิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ชั่วโมง กำลังสามชั่วโมงค่ะ กำลังเข้าชั่วโมงที่สี่นะคะ เปลี่ยนเองค่ะเดี๋ยว
โอ้ไม่ได้หยุดเลย
เดี๋ยวก็จะมาช่วยช่างเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเติ้ลขวัญเติ้ลขวัญก็จะมานั่งช่วยช่างเหมือนกันค่ะ
ติดแล้ว มันติดอะไรไม่ดูดิ มันติดอะไร ติดน็อต
ติดน็อตอะไรก็ยังพันไม่แน่น
แน่นแล้ว
แล้วทำไมมันติด
ดังอ่ะ
วันนี้ก็อากาศไม่ไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้วันนี้เปลี่ยนโรตารี่ มาช่วยค่ะช่วยกันช่วยกัน ดีกว่าจ้างเขานะคะจ้างเขาก็หลายบาทอยู่นะคะเนี่ย ทำมาสามชั่วโมงแล้วค่ะ สามชั่วโมงวันนี้เข้าชั่วโมงที่สี่ เข้าชั่วโมงที่สี่แล้วนะคะเพื่อนๆเกือบเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกแค่ นิดเดียว
นอนนี้
อีกตัวนึง
เอาน้ำมันให้แม่หน่อยดิ ไหนน้ำมันนะ อันนี้เรียกน้ำมันอะไร
น้ำมันทั่วไปนี่แหละ
น้ำมันไฮโดรลิกบอก
เออไปรอลื่นทั่วไปนี่แหละ
น้ำมันหล่อลื่นนะคะ จุ่มน้ำมันหล่อลื่นก่อน สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะคะสำหรับช่างทั่วไปเขาก็คงทราบนะคะ จุ่มน้ำมันก่อนนะคะ เหมือนน้ำตาลไหม
จะทำให้เพื่อนๆดู
เหมือนน้ำตาลไหมเพื่อน
ทำให้เพื่อนๆดู
ใส่ตามล็อก เมื่อกี้ก็ใส่ไม่เป็นนะคะ ช่างบอก
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเออ
โอ้ยบุ
ใส่เข้าไปนะคะเพื่อนๆ
เออ
เมื่อกี้นั่งดูนั่งดูไปนั่งดูมาก็เลยลองขอทำดู
ผิดเองใส่ผิดหลายตัว
แสดงว่าทำทำได้ก็เลยมานั่งทำช่วยเขาค่ะ
โว้ยเอ้ย แล้วมันเข้ากันไหมน่ะ
ใส่ผิดแล้ว
ไหน
ถอดออกทั้งหมดเลย
ใส่ผิดด้านใส่ผิดด้านค่ะ
เออ
ใส่ผิดด้านไม่ได้นะ
โอ้ใส่ผิด
คนใส่คนทำเป็นกับคนทำไม่เป็นเนี่ยมัน
ไม่ใช่มันใส่ผิดช่องช่วงแล้วมัน
สับสลิงเอาไว้
มันต่างกันนะคะทุกคน
เออมันหมุนมันหมุนไม่ได้มันหมุนไม่ดี
คนทำไม่เป็นเนี่ย
มันมีรอยมันเห็นไหมมันมีรอยอยู่อะ
ก็ใส่ไปแบบมั่วๆมัน ผิดนะคะดีนะคะยังไม่ได้ล็อก ถ้าล็อกนี่เสร็จเลย
ของก็
ทำเป็นนะคะเติ้ลขวัญก็ทำเป็นนะคะอุ้ย ทำเป็นนะคะทำเป็น ขันน็อตเข้าไปคืนนะคะเพื่อนๆ ขันน็อตจะให้ช่างเป็นคนขันเองนะคะ ก็มี กุญแจบล็อกกับ
บล็อกกับบล็อกนั่นแหละ
กุญแจบล็อกนะคะ ขันเข้าไปให้มันแน่นนะคะเพื่อนๆเปลี่ยนโรตารี่ น็อตตัวเท่าไหร่น็อตที่ไปซื้อมาเมื่อกี้
ตัวละสิบห้าบาท
น็อตตัวละสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆไปซื้อมาเมื่อกี้แต่ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนไปกี่ตัวสองตัวบอก
สี่ตัวแล้วตัวที่ชำรุดนะ
อ๋อเปลี่ยนไปสองตัวไอ้สี่ตัวนะคะเพื่อนๆเหลือไอ้ที่ชำรุดนี่เป็นน็อตขนาดขนาดนี้นะคะทุกคน น็อตที่ใช้เปลี่ยนโรตารี่นะคะซื้อมา ไปซื้อมาตัวละสิบห้าบาทค่ะแล้วไอ้ แผ่นที่เปลี่ยนไปก็แผ่นละ แผ่นละหกสิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆ ต้นทุนในการเปลี่ยนในครั้งนี้ก็คือสามพัน
สามร้อย
สามพัน
สามร้อยแปดสิบบาท
สามพันสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แผ่นสำหรับเปลี่ยนโรตารี่นี่แผ่นละหกสิบห้าบาทคูณสี่สิบแปดตัวนะทั้งหมด ก็น็อตซื้อมาสี่ตัวตัวละสิบห้าบาท ทั้งหมด สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะทุกคน ค่าแรงไม่ต้องคิดนะคะเพราะว่าเปลี่ยนเอง ถ้าถ้าจ้างช่างเปลี่ยนนี้ก็น่าจะแพงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวช่างช่างขันอีกประมาณสองแถวก็เสร็จแล้วนะคะ ในช่างประจำบ้านค่ะ